วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเช็คราคาวัตถุมงคล ที่วัดเขาย้อยนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆชมถ้ำเขาย้อยด้วยนะครับ ติดตามไปด้วยกันครับ
ฝากวอน เอฟ ซี ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ฝากไว้นำแน่คนผู้ให้ก็มีหัวใจ
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปวัดเขาย้อยนะครับ ที่จังหวัดเพชรบุรี วันนี้มีโอกาสได้มาเพชรบุรีนะครับเพื่อนๆ ก็จะมาเช็คราคาวัตถุมงคล ทางวัดเขาย้อยนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆ เข้าชมภายในวัดนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มา ก็ เราก็เหมือนมาเที่ยวไปด้วยกันนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ เดินทางมาถึงแล้ว โอ้เป็นวัดที่สวยงามมากครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพร้อมกันนะครับ เพราะผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน เคยนั่งรถผ่านนะเพื่อนๆ แต่ไม่เคยแวะ เคยไปวัด หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแล้วนั่งรถผ่านเห็นอยู่ครับ แต่ไม่มีโอกาสได้แวะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไป ก็มีฝนโปรยปลายมาเหมือนกันนะครับ วันนี้อากาศถือว่า สดชื่นแจ่มใสครับ โอ้สวยงามครับ สวยงาม ต้องหาที่จอดรถก่อนนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะครับ เห็นมีรถจอดเยอะ ดูแล้วเป็นวัดที่สวยนะครับ วัดเขาย้อยครับเพื่อนๆ วัดถ้ำเขาย้อย เดี๋ยววันนี้เราจะลุยไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็อาจจะได้ปีนเขาเข้าถ้ำแล้วครับ งานนี้ครับ ปีนเขาเข้าถ้ำแน่นอนครับ ถ้ำเขาย้อยนี่ก็ตั้งอยู่ในอำเภอเขาย้อยนะครับ เป็นถ้ำเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรี โดยมีบันทึกว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าอู่ทองเคยเสด็จมาตั้งทัพบริเวณถ้ำแห่งนี้นะครับ และในสมัยรัตนโกสินทร์ ขณะที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับเพื่อนๆ ทรงผนวดอยู่นั้น พระองค์ก็ได้เสด็จธุดงค์มาปักกลด วิปัสสนาที่หน้า เขาย้อยนี่แหละครับเพื่อนๆ นี่ก็ถือว่า มีเรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำนะครับเพื่อนๆ ก่อนจะเข้าถ้ำ ก็ต้องถอดรองเท้าไปไว้ในกรงนะครับ เพราะว่าลิงที่นี่เยอะนะครับ เขาจะมาเอา รองเท้าเราไปกัดเล่นนะครับเพื่อนๆก่อนจะเข้าถ้ำต้องเอารองเท้าไปใส่ในกรงคือเจ้าหน้าที่วัดเขาจะมีกรงเตรียมไว้แล้วก็ล็อกล็อก ก่อนไว้ด้วยนะครับเพราะว่าลิงจะมาขโมยเอารองเท้าของเราครับ มองไปทางไหนมีแต่ลิงอ่ะเพื่อนๆด้านนอกวัดอ่ะ เขาย้อยก็ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเขาย้อยอยู่ก่อนถึงตัวเมืองเพชรบุรีประมาณยี่สิบสองกิโลเมตรนะครับ ที่นี่ก็มีถ้ำหลายถ้ำ สิ่งสำคัญที่อยู่ภายในถ้ำก็คือนี่ครับ พระพุทธไสยาสน์ และก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่น้อยหลายปางนะครับ และก็มีพุทธบาทจำลองติดกับเขาย้อยนะครับ นี่ครับภายในถ้ำสวยงามมากนะครับเพื่อนๆ หลังจากผมพาเพื่อนๆกราบ พุทธไสยาสน์แล้วนะครับผมก็ พาชมความงามของ ถ้ำด้วยนะครับ แล้วก็จะ ไปชมและไปเช็คราคาวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ว่าราคาจะ ประมาณไหนนะครับ หรือมีวัตถุมงคล แบบไหนนะครับสำหรับทางวัดถ้ำเขาย้อยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้มาดูความสวยงามของถ้ำก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆทางวัดก็จะมีวัตถุมงคล นี่ แต่ แต่เขาจะ ให้เช่าบูชาราคาเดียวนะครับเหมือนการทำบุญนะครับ หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยทุกทุกอย่างเลยครับภายในตู้นะครับภายในตู้ของวัดนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ให้เราเช่าบูชาเหมือนการทำบุญนี่ครับ ก็เป็นพระผงนะครับ เป็นพระผง แล้วก็มี เหมือนตะกรุดห้อยคอหรือเปล่า นี่ครับ เป็นเนื้อว่านเนื้อผง นี่ร้อยเดียวนะครับร้อยเดียวทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมามีโอกาสได้มาเที่ยว ที่วัดนี้ก็มาเช่าบูชานะครับเป็นที่ระลึกนี่ก็มีพยันด้วยนะครับ จะไม่มีแบบหลากหลายนะครับแต่ จะ เน้นไปทาง วัตถุมงคลแบบ เป็นเนื้อผงนะครับ แต่ราคาเดียวนะครับเพื่อนๆราคาร้อยเดียวนะครับ หลังจากผมพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลของทางวัดแล้วนะครับผมก็จะลองขึ้นบันได ไปอีกชั้นนะครับว่า ชั้นบนนี้จะมีอะไรให้เราได้ชมนะครับสำหรับวัดถ้ำเขาย้อยนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นถ้ำที่ว่าอากาศถ่ายเทดีนะ ไม่ไม่ทึบเกินไปนะครับนี่ครับเขาก็จะมีกรงไว้นะครับ อาจจะป้องกันลิงนะครับคิดว่านะครับ แต่ค้างคาวเยอะมากเพื่อนๆค้างคาวก็จะเกาะอยู่ตามนี้ นี่ครับ ลองขึ้นไปอีกชั้น ว่าจะมีอะไร นี่ครับมองลงมาก็จะประมาณนี้ครับนี่ วันนี้คนมาทำบุญกันเยอะนะครับเพื่อนๆ วันนี้คนมาเยอะมาก ก็ถือว่าเป็นวัดที่สวยงาม น่ามา เที่ยวนะครับน่ามา ทำบุญที่นี่นะครับ นี้ ถ่ายลงจาก ด้านบนนะครับ นี่ก็จะเห็นบริเวณถ้ำก็กว้างเหมือนกันนะครับ สำหรับวัตถุมงคลของ ทางวัดถ้ำเขาย้อยนะครับก็อย่างที่ผม ถ่ายให้เพื่อนๆดูนั่นแหละครับก็จะมีประมาณนั้นนะครับ เขาก็จะไม่เน้นการสร้าง เยอะนะครับก็จะมี พระผง และก็จำนวนไม่เยอะนะครับ แล้วก็เช่าเป็นแบบเหมือนราคาเดียวอะหนึ่งร้อยทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไป อีกชั้นหนึ่งนะครับ ผมคงขึ้นได้ชั้นเดียวนะครับ เพราะตอนนี้รู้สึกจะหน้ามืดหน่อยหนึ่งแล้ว <laughs> มันจะมีขึ้นไปอีกนะ แต่คงขึ้น ไปชมชั้นเดียวนะครับสูงเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่ สูงเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดาครับ นี่ครับบริเวณที่ขึ้นมานะครับแล้วก็มีบันไดขึ้นไปอีกต่อหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่ผมคงไม่ขึ้นแล้ว ไม่ไหวแล้วครับ คงขึ้นแค่นี้นะครับเพราะเราจะไปต่ออีกหลายวัดอยู่นะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาก็ได้บรรยากาศนะครับ ถ้ามีเวลาก็อยากปีนขึ้นไปอีกชั้นอยู่ครับเพื่อนๆวันนี้ก็เอาแค่นี้นะครับเพราะว่าผมจะลงไป ชมโบสถ์ไม้สักอยู่ครับอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆ เห็นเขาบอกว่า ทางวัดมีโบสถ์ไม้สักที่สวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะลง ไปแล้วก็ไปชมกันนะครับ ตอนนี้อยู่ชั้นที่สองอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปชมโบสถ์ไม้ด้านล่างนะครับเป็นไม้สัก ทางวัดก็ยัง มีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เสียงนกร้องเสียง จิ้งหรีดเลไลเสียงจักจั่น นี่ครับได้บรรยากาศเลยนะครับเพื่อนๆ เหมาะที่จะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ สำหรับใคร ที่อยากมา ไหว้พระแล้วได้บรรยากาศดีๆแบบนี้ก็มากันได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมลงมาแล้วนะครับจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมโบสถ์ไม้สักนะครับ นี่โบสถ์ไม้สักทองเลยนะครับเพื่อนๆสวยมาก ดูจากภายนอกก็ อลังการแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในนะครับ ว่าจะมีความ วิจิตรสวยงามแค่ไหนนะครับ ว้าวสวยมาก บอกทำจากไม้สักนะครับนี่ เขาก็จะ มาแกะสลัก สวยงามครับ แกะสลักก็เป็นเรื่องราวของพุทธประวัตินะครับ วันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับเพื่อนๆ คุ้มค่ามากนะครับ ที่ได้มีโอกาสเดินทางมา ชมความงามของวัดเขาย้อยนะครับและก็ได้พาเพื่อนๆ เหมือนมาเที่ยวไปกับผมด้วยนะครับ นี่ก็เป็นด้านนอกของโบสถ์นะครับ ด้านนอกก็สวยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเดินรอบ ดูความสวยงาม ของอุโบสถไม้สักนะครับ ด้านหลังก็จะมองเห็นทิวทัศน์เป็น ภูเขานะครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่ โบสถ์ก็จะเปิดโล่งทั้งสองด้านนะครับ สวยงามมากเพื่อนๆ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณนะครับ